สวัสดีค่ะอาราเล่กับช่องไก่กาอาราเล่นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวโรงแรมราคาหลักร้อยวิวหลักล้านใน EP ที่ 3 ของเรานะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมอัศดาบูติกค่ะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะ เป็นโรงแรมที่ใกล้ๆกับหาดกะตะเลยนะคะ แล้วหาดกะตะนะคะ เป็นหาดหนึ่งหาดเลยนะคะ ที่สวยเป็นลำดับต้นๆของภูเก็ตเลยค่ะ และโรงแรมนี้นะคะ ใช้เวลาการเดินทางไปถึงหาดกะตะแค่ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันเลย ไปเข้าไปในห้องกันเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับที่นอน ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีกับตู้เย็นนะคะ แล้วเขาจะมีแก้วให้ด้วยนะคะ เปิดเข้ามาตู้เย็นก็จะมีทำน้ำแข็งให้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีนี่ค่ะ ทีวีนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ไปดูกันเลย เปิดเข้ามาอย่างแรกเลยนะคะ จะเจอกระจกบานใหญ่ค่ะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ นี่ แกพอตัวเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูห้องนอนกัน ดูห้องนอนกันเลยค่ะ เปิดห้องนอนมานะคะ ก็จะเจอนี่ค่ะตัวเครื่องแป้งค่ะ มีกาน้ำร้อนแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้มีที่นอนนะคะ ก็มีที่นั่งเล่นได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เอาไว้เป็นโต๊ะนะคะ นั่งกินข้าวก็ได้ค่ะ ตรงนี้มีเก้าอี้ให้ด้วยนะคะ ส่วนข้างนอกนะคะ ก็จะมีที่นั่งเล่นตรงนี้ค่ะ เราจะพาไปดูห้องติดสระกันนะคะ ราคา 372 บาท ต่างจากห้องเมื่อกี้100 กว่าบาทนะคะ แล้วก็เลือกมาห้องนี้ ไปกันเลยค่ะ เปิดเข้ามาเจอห้องนั่งเล่นเลยนะคะ ห้องรับแขกค่ะ ต่างจากห้องเมื่อกี้นะคะ เปิดเข้ามาเจอที่นอนไม่เจอห้องรับแขกนะ ตอนนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ นี่ห้องน้ำ ห้องราคานี้จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ ไปดูห้องนอนกัน นี่ เลย อันนี้นะคะ ประตูเขาจะเชื่อมกับห้องน้ำเมื่อกี้นะคะ นี่อันนี้เจอ ห้องนอนค่ะ อยู่ฝั่งนี้เลย เราจะพาเดินออกไปทะเลกันนะคะ เห็นทะเลไกลแล้ว ถึงแล้วนะคะตอนนี้ หาดกะตะ
เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะสำหรับโรงแรมอัศดาบูติกข้อดีของโรงแรมนี้นะคะ คือราคาถูกมาก มีห้องนอนตั้ง2ห้อง มีเตียงตั้ง2เตียงนะคะ ส่วนข้อเสียของโรงแรมนี้คือ มันอาจจะค่อนข้างเก่าหน่อย อาจจะมีบางอย่างที่ผุพังบ้าง แต่ยังไงก็คุ้มกับราคา 220 บาทอยู่ดีค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราพาไปรีวิวโรงแรมไหนกันอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะอาราเล่กับช่องไก่กาอาราเล่นะคะ ตอนแบบ
อันนี้เป็นอีกห้องนึงนะคะ ที่เรารีวิวเมื่อกี้มันเราไม่ได้พักนะคะเราพักห้องนี้นะคะ
นี่คือคีย์การ์ดของเราค่ะ ถ้าเราดึงออกทุกอย่างจะดับนะคะ นี่ อุ้ย